สองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องปุ้มปุ้ยเช่นเคยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะรถเก๋งเราก็มีนะวันนี้น้องปุ้ยนะคะ จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะเดี๋ยวน้องปุ้ยจะพาไปชมรอบคันนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมไฟเดิมโรงงานนะคะ ไฟยากหน้าอยากนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมสัญลักษณ์โตโยต้านะคะคันนี้โดดเด่นเลย VN Turbo นะคะ คุณลูกค้าขับ2นะ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้อีกหนึ่งคู่นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวน้องปุ้ยจะพาไปชมรอบๆคันนะคะ คันนี้มาพร้อมแม็กเดิมโรงงานนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ถือว่าสภาพ 99% เลยนะคะ คุณลูกค้า เครื่อง 3,000 D4D นะคะ มาพร้อมกระจกไฟเลี้ยวนะคะ บันไดเดิมๆโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า มือจับโครเมียมนะคะ สวยงามมากคันนี้ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวมาชมรอบๆคันเลยนะคะ นี่มาพร้อมสัญลักษณ์ Toyota Fortuner เลยนะคะ อันนี้ นี่เป็นโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยว
ที่สำคัญเนี่ยมีเซ็นเซอร์หลังด้วยเห็นปะ
ที่สำคัญ นะคะเวลาถอยหรือว่าอะไรนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวน้อง
แต่เราไปดูภายในกันนะคะว่าจะสภาพเอี่ยมแค่ไหนกัน
ปุ้ยพาไปชมด้านไหนนะคะ
ว่าตอนนี้เราก็ได้อยู่ห้องโดยสารเลยนะคะอยากจะบอกว่าภายในนี่เอี่ยมมากๆเลย
ตอนนี้น้องปุ้ยนะคะ อยู่ภายในห้องโดยสารแล้วนะคะ คุณลูกค้าน้องปุ้ยจะบอกว่าคันนี้ภายในเอี่ยมมากสภาพเอี่ยมเก็บเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมโดดเด่นมาก มีพร้อมเกียร์มือมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมจอวิทยุสัมผัสได้ พร้อมของแต่งลายไม้เดิมๆโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้านี่เกียร์ออโต้นะคะ น้องปุ้ยนะคะทำสปาภายในให้เรียบร้อย คันนี้นะคะ นี่น้องปุ้ยจะบอกว่าคันนี้โดดเด่นมาก มาพร้อมจอทีวีไว้ให้เด็กๆดูหนังหรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวอย่างนี้นะคะ นี่สปาภายในให้เลี่ยมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า แอร์3ตอนนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันด้านหน้านะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เข้ามาดูรถกับเราได้ที่ทรงพลรวมยนต์แยกหนองเสือนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวน้องปุ้ยจะสรุปราคาคันนี้ให้ฟังนะคะ คันนี้ราคาไม่แรงนะคะ ราคาอยู่ที่ 585,000 เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้น้องปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้น้องปุ้ยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย